ครับจริงๆตัวนี้เองเรา ได้รับการติดต่อทาบทามจากทางเทคโนธานีนะครับโดยหน่วยบ่มเพาะนะครับวิสาหกิจตัวผำเองเป็นตัวหนึ่งที่ ผลงานที่เกิดจากการวิจัยของพวกเรานะชาวมทสนะครับในการที่จะผลักดันพืชพื้นบ้านผักพื้นบ้านเนี่ยให้สามารถ go inter ได้เพราะงั้นพอมีจังหวะโอกาสเข้ามาคืองาน World Expo ที่โอซาก้าที่ญี่ปุ่นนะครับก็เลยตรงกับตามเป้าหมายที่เราอยากจะทำในนามของผำโคราชหรือผำไทยแลนด์ทีมของเราการที่เราจะนำเอาผำเนี่ยไปทำให้กับต่างชาติเขารู้จักโดยเฉพาะในความเป็น superfood ซึ่งในปัจจุบันมันเป็นกระแสโลกเลยนะครับเรื่องของสุขภาพเรื่องของอาหารการกินที่กินแล้วทานแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อร่างกายแล้วมีความ สุขภาพที่ดี ซึ่งประเทศไทยเราเองนี่เด่นมากเรื่องของ wellness โดยเฉพาะหลังจากที่เราได้ไปออกงานเนี่ยเราพบว่า ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมบูธเราหลักๆนะตามกลุ่มเป้าหมายเลยก็คือคนญี่ปุ่น นะครับเขาเองได้มารู้จักตัวผำของเราคนญี่ปุ่นได้รู้จักว่าผำคืออะไรแล้วทำไมถึงเรียก superfood นะครับซึ่งเราก็ได้ไปโชว์เรื่องของ ความเป็นมาตรฐานตั้งแต่ต้นน้ำเลยก็คือการสร้างฟาร์ม นะครับตอนนี้ฟาร์มมาตรฐานที่เราทำเนี่ยที่เราทำวิจัยแล้วก็มีการ scale up จนกระทั่งถึงระดับฟาร์มเนี่ยให้เกิดความมั่นใจแล้วก็ถ่ายทอดสู่ผู้ประกอบการรวมถึงตัวเกษตรกรเองเนี่ยก็เริ่มมีการนำเอาฟาร์มมาตรฐานนี้ไปขยายผลนะครับโดยเป้าหมายคือเราจะได้ตัวผำที่เราผลิตขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะต้องได้มาตรฐานและต้องมีปริมาณที่มากพอญี่ปุ่นเองเนี่ยเป็นเจ้าของทางมาตรฐานเลยนะครับว่าเขามี ความเป็นมาตรฐานที่สูงเพื่อที่จะคุ้มครองผู้บริโภคของบ้านเขาการที่เราไปเปิดตัวที่ญี่ปุ่นแล้วทำให้ผู้บริโภคเขารู้จัก ถ้าเราสามารถที่จะผ่านตลาดญี่ปุ่นได้เนี่ย ตลาดต่างๆในโลกใบนี้ก็จะง่ายแล้วครับ เพราะว่าเราถือว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่ท้าทายแล้วก็เป็นตลาดที่ high standard อันนี้ก็เป็นที่มาของการที่เราไป ออกงานในครั้งนี้ หลังจากที่เราได้ขยับ scale up ของตัวผำจนถึงระดับที่เป็นมาตรฐานแล้วเนี่ย เป้าหมายก็คือเรื่องคุณภาพปริมาณที่มีมากพอแล้วก็ต้องมีราคาที่เหมาะสมด้วย พอเราได้สเกลตรงนี้มันเลยเกิดการขยายผลเกือบทุกภูมิภาคของประเทศเราโดยใช้มาตรฐานเรามีการตั้งกลุ่มเป็นคล้ายๆคลัสเตอร์กันเพื่อที่จะรักษาความเป็นมาตรฐานของตัวผำ เบื้องต้นเริ่มต้นเราทำระดับภายในประเทศก่อน โจทย์ที่เราได้รับตอนแรกๆก็เหมือนกันว่าคนรุ่นใหม่หรือแม้แต่คนในเมืองเองบางทียังไม่รู้จักนะเราตีโจทย์ตรงนี้อยู่ว่าคนเริ่มรู้จักละนะครับคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนที่อยู่ตามชนบทอาจจะรู้จัก นะครับมันเลยทำให้ตลาดภายในประเทศเนี่ยมีความกระเตื้องขึ้นละระดับหนึ่งแต่เราก็ไม่หยุดนะฮะเพราะว่าสินค้าชนิดใหม่ที่จะต้องสร้างการรับรู้แต่เช่นเดียวกัน พอเราจะทำ ฟาร์มใหญ่ๆขึ้นมาหรือแม้แต่ตัวฟาร์มที่เป็น contract ของเกษตรกรเองเนี่ยเมื่อเราผลิตแล้วจะขายที่ไหน นะครับเราต้องมีตลาดรองรับ เช่นเดียวกันตลาดที่จะรองรับสินค้าพวกนี้เขาก็จะกำหนดมาตรฐานและต้องมีปริมาณที่มากพอนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำคู่ขนานกันไปได้คือในประเทศโอเคเราควรจะต้องมีปริมาณและมาตรฐานที่เพียงพอที่จะใช้ในอุตสาหกรรมภายในประเทศเราไม่ว่าจะกินทานสดหรือเพื่อที่จะรองรับอุตสาหกรรม แปรรูปต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มของขบเคี้ยวหรืออุตสาหกรรมอาหารต่างๆอันนี้เรามองเป็น part หนึ่งแต่ part ใหญ่ที่หลังจากที่ได้รู้จักกับทางพันธมิตรที่เป็นบริษัทหรือแม้แต่หอการค้าเนี่ยเขาไม่ได้มองเฉพาะในประเทศละเขามองเป็นผำระดับสากลแล้วนะฮะ เพราะว่าด้วยคุณสมบัติของตัวเขาเองที่มันมีความโดดเด่นว่าเป็นสาวน้อยบ้านเรานะมีความเป็น superfood มีความเป็นไปได้ที่เราจะปัดฝุ่นเขาเนี่ย go inter ได้นะครับเพราะฉะนั้นเขามองตลาดต่างประเทศ เมื่อเราผลิตเยอะๆเราจะต้องมีที่ส่งออกตลาดต่างประเทศก็เลยกลายเป็นจุดที่เราโฟกัสคู่ขนานไปกับตลาดภายในประเทศอย่างโอซาก้า World Expo ก็เลยกลายเป็นหมุดหมายหนึ่งของการที่จะทำให้คนรู้จักเพราะว่างานนั้นเป็นงาน World Expo ที่มีคนมาจากเกือบทั่วทุกมุมโลกเลยคนไม่รู้จักก็เริ่มรู้จักละนะครับว่าเรามีของดีในประเทศไทยถ้าคุณได้มีโอกาสมาประเทศไทยแล้วคุณได้ชิมมันได้กินมันคุณจะได้เริ่มรู้จักเลยว่าโอเคไอตัวผำนี่คืออะไรเอ้ยทำไมถึงมีขายในไทยคุณจะได้ไม่ลังเลว่ามันคืออะไร ที่เราไป เปิดบูธเราจะให้ความรู้ทุกอย่างเลยนะครับว่าตอบคำถามทุกอย่างว่าทำไมมันถึงเป็น superfood ของไทย ในช่วง7วัน 6-7 วันที่เราไปอยู่ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมไทยพาวิเลียนนะครับแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งของไทยพาวิเลียนเราโฟกัสไปที่ wellness ลูกค้าหลักก็คือคนญี่ปุ่นแล้วก็ลูกค้าจากทั่วภูมิภาคนะครับรวมถึงคนไทยเองที่ไปเยี่ยมชมบูธของไทยนะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากเลยว่าอ๋อ สินค้าชนิดนี้โอเคเลยมันหน้าตาโอ้คล้ายกับมัทฉะเลยนะของญี่ปุ่นใช่ไหมครับแต่ผงเนี่ยคือให้ดมดูให้อะไรเนี่ยทุกคน จะ พูดออกมาเลยโอ้มัทฉะเราเลยต้องอธิบายว่ามันไม่ใช่มัทฉะที่ทำจากชานะมันเป็นฉะ หรือเป็นชาที่ทำจาก ตัวผำใช่เป็นพืชน้ำแล้วเขาก็ทำความเข้าใจว่าอ๋อหรือมันทำมาจากอย่างนี้เหรอโดยเฉพาะเขาได้เห็น วิดีทัศน์ของเราเนาะคลิปวิดีโอแล้วว่าระบบการผลิตเราตัวผำเนี่ยเราอธิบายตั้งแต่หน้าตามันเป็นยังไงมันโตยังไงในแหล่งน้ำมันเป็นพืชลอยน้ำนะโอ้มันออกดอกได้ด้วยนะเขาก็จะได้เห็นเราว่าไอ้ผงฉะที่ได้มาเนี่ยมาจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้แหละของฟาร์มมาตรฐานที่ผลิตขึ้นมานะครับแล้วไทยก็จะเป็นเบอร์ต้นๆเลยนะครับของผลิตภัณฑ์พวกนี้ โอ้เสียดายอย่างหนึ่งเขาถามว่าซื้อได้ที่ไหนอันนี้แหละ <laughs> เราเลยบอกว่าโอ้ตอนนี้เราพัฒนาในประเทศอยู่แล้วเราก็คาดว่าในอนาคตเมื่อมีการส่งออกเดี๋ยวพวกคุณก็คงจะได้ทานกันได้ชิมกันนะครับงั้นอดใจไว้นิดนึงอาจจะได้เจอตัวผำตัวเนี้ยผำฉาตัวนี้อยู่ในตามซูเปอร์มาร์เก็ตของญี่ปุ่นนะครับซึ่งเราเองก็มั่นใจในเครือข่ายผู้ประกอบการเราที่เป็นภาคเอกชนนะครับเพราะเขาจะมีประสบการณ์ในการที่จะนำเข้าส่งออกหรือการบริหารจัดการต่างๆที่จะทำยังไงมันถึงจะเข้าไปขายในประเทศต่างๆได้นะครับอันนี้เราก็เลยคิดว่าถ้าตัว น้องผำเราเนี่ยมีคุณภาพที่ดีอยู่แล้วและผลิตโดยระบบที่ดีได้มาตรฐาน นะครับเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนกระหาย อยากจะมีสุขภาพที่ดีเหมือนกันทางนี้เหมือนกันทั้งประเทศทั้งโลกเลย นะครับโดยเฉพาะญี่ปุ่นนี่ให้ความสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสสูงมากเลยอย่างน้อยตอนนี้เขาได้รับรู้แล้ว ไม่ว่าเขาจะได้เห็นตัวผำในญี่ปุ่นในอนาคตหรือเขามาเที่ยวในเมืองไทย ซึ่งตลาดบ้านเราต้อง 30-40 ล้านเนาะต่อปีเขาจะได้ ไม่ต้องถามคำถามเราเอ้ยเคยเห็นแล้วตอนนี้ ก็สามารถทานได้เลยว่าโอ้มีทั้งเมนูในโรงแรมที่เป็นผำสดหรือจะเป็น ตัวที่เป็นผำผงหรือ snack หรือ ผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตอันนั้นคือสิ่งที่เราได้ประโยชน์จากการไป รถโชว์ในครั้งนี้ครับ